Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมตามรอยรสชาติอาหารไทยแบบโบราณนะคะ คุณผู้ชมคงรู้จักแกงที่เรียกว่าแกงคั่วกันดี เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมจะแกงคั่วอะไร คุณผู้ชมก็เติมได้ถ้าเรามีรอยไทย วันนี้เราจะใช้น้ำแกงแดงของรอยไทย ใส่หม้อเตรียมไว้ก่อนเลย เพราะว่าเราจะแกงคั่วสับปะรดกุ้งสับค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบสับปะรดแบบฉ่ำๆเราก็เลือกฉ่ำๆนะคะ หรือจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ยังได้เลยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยก็จะตัดเป็นรูปแบบนี้นะคะ เราตั้งน้ำแกงแล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องรอให้น้ำแกงเดือดนิดนึง ปิดฝาก็ได้ค่ะ และเมื่อน้ำแกงของเราเนี่ยนะคะ เดือดเต็มที่เราจะนำกุ้งสับลงไปก่อน ในขณะเดียวกันเราก็จะนำน้ำมะขามเปียกของเราเนี่ยมาเติมนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องเติมน้ำตาลทรายสักเล็กน้อย อันนี้ประมาณสัก 3 ช้อนชานะคะ พร้อมแล้วเราก็จะนำสับปะรดของเราใส่ลงไป ตักขึ้นนะคะ ใส่ชามได้เลย กลิ่นของสับปะรดเนี่ยชวนรับประทานมากเลยนะคะ มีประโยชน์มากด้วย เพราะว่าสำหรับน้องๆบางคนเนี่ยที่ไม่รักการรับประทานผัก อาจจะยอมรับประทานสับปะรด ซึ่งเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีวิตามินซีเยอะมากๆเลยค่ะ เด็กๆจะชอบแกงคั่วมากนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วสับปะรดกุ้งสับ กลิ่นอายของความเป็นไทยก็ยังอยู่ครบ แต่ว่ายังมีความเก๋ไก๋ของสับปะรดสวยๆใส่ลงไปด้วยนะคะ รับรองค่ะคุณผู้ชมต้องติดใจ พบกับป้อได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ